สาม ปัจจัยที่ทำให้ราชวงศ์ชิงล่มสลาย คงไม่มีใครไม่รู้ว่าประเทศจีนมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน และราชวงศ์ชิงเป็นราชวงศ์สุดท้ายของจักรวรรดิจีน ราชวงศ์ชิงครองอำนาจยาวนานกว่า สองร้อยหกสิบแปด ปี และมีความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจเป็นอันดับหนึ่งของโลกมาแล้ว ถือเป็นยุคทองของช่วงจักรวรรดิจีนในสมัยนั้นเลย แต่แล้วราชวงศ์ชิงก็ถึงกาลอวสาน ซึ่งมีนักวิจัยชาวอเมริกัน ปีเตอร์ เทอร์ชิน จากศูนย์วิทยาศาสตร์เชิงซับซ้อน ประเทศออสเตรีย ออกมาเผยแพร่ผลการศึกษาวิจัยว่า ปัจจัยอะไรที่ทำให้ราชวงศ์ชิงล่มสลาย ปัจจัยแรก จีนมีประชากรมากเกินไป การเพิ่มขึ้นของประชากรถึง สี่ เท่า ในช่วงปี หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เมื่อประชากรเพิ่มขึ้น แต่มีที่ดินเท่าเดิม ทำให้ขาดแคลนที่ดินทำมาหากิน ส่งผลกระทบให้ประชากรส่วนใหญ่ขาดแคลนอาหารและอดอยาก ปัจจัยที่สอง การแข่งขันทางสังคมของประชากรจีน เมื่อมีประชากรมากขึ้น การแข่งขันเพื่อยกตนเองให้มีสถานะที่ดีขึ้นก็มากขึ้นด้วย เมื่อประชากรบางคนสิ้นหวัง ก็เลือกที่จะใช้หนทางนอกรูปแบบเพื่อขึ้นไปสู่อำนาจ เช่น กบฏไท่ผิง สงครามกลางเมืองที่นองเลือดที่สุดในประวัติศาสตร์ ในสงครามครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตหลายสิบล้านคน สุดท้าย ปัญหาทางการเงินที่ราชสำนักต้องแบกรับไว้จากผลพวงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติ การปราบปรามความไม่สงบ ผลผลิตที่ลดลง และการขาดดุลทางการค้า และแล้วราชวงศ์ชิงก็พบว่าตนเองอยู่ในสถานะที่ไม่สามารถทำอะไรได้แล้ว สามปัจจัยนี้เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ราชวงศ์ชิงล่มสลาย ถ้าหากมองดีๆแล้ว สามารถพบเห็นเรื่องราวเหล่านี้ในสภาพสังคมปัจจุบันอีกด้วย